สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะคะ ยังอยู่ในพระธรรมฮีบรู วันนี้ก็มาถึงตอนที่ สิบห้า แล้ว คือในหัวข้อการถวายเครื่องบูชาแบบสมัยธรรมบัญญัติและแบบพระเยซู ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดถ้อยคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำที่ใจของเราทั้งหลายจะเปิดออก รับรู้พระองค์เพื่อจะเรียนถ้อยคำของพระองค์เพื่อจะเข้าใจ และขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทรงนำและทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเรา ทั้งผู้สอนและก็ผู้ที่ฟังและผู้ชมด้วย ขอพระองค์ทรงนำในเวลานี้ที่พระองค์จะทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงคนของพระองค์เจ้าเป็นส่วนตัวข้าพระองค์จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เรายังอยู่ในเนื้อหาเปรียบเทียบเกี่ยวกับระบบธรรมบัญญัติกับระบบใหม่คือระบบของพระเยซูคริสต์ ระบบธรรมบัญญัติก็คือระบบเก่านั่นเองนะคะ วันนี้เรามาถึงหัวข้อที่จะเปรียบเทียบระหว่างการถวายเครื่องบูชาแบบพระเยซูและแบบธรรมบัญญัติ ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าพระพลาในโลกนี้หรือพระวิหารในโลกนี้ เป็นภาพจำลองจากสวรรค์ ดังนั้นสำหรับพระพลาในโลกจึง ใช้เครื่องบูชาแบบสัตวบูชาคือใช้สัตว์นั่นเอง แต่สำหรับพระพลาในสวรรค์ใช้พระเยซูผู้ที่ประเสริฐกว่าเครื่องบูชาในโลกนี้ ใน วันนี้เราจะดูใน บทที่เก้านะคะข้อยี่สิบสามไปจนถึงบทที่สิบข้อสิบแปด สิ่งแรกเลยในข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด จะได้กล่าวถึงการถวายเครื่องบูชาแบบพระเยซู สำหรับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาที่ไถ่บาปได้อย่างแท้จริง เพราะเป็นข้อกำหนดสำหรับพระเจ้าพระบิดาเป็นแผนการของพระองค์ในการไถ่บาปมนุษย์ได้อย่างแท้จริงผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงเป็นมหาปุโรหิตตัวจริงที่สามารถนำเราทั้งหลายผู้เชื่อ เข้าถึงพระเจ้าได้โดยปราศจากสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้น เพราะพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากบาปไม่เหมือนปุโรหิตในโลกนี้ที่มีบาปอยู่ ฉะนั้นพระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาครั้งเดียว ดังเปรียบเทียบในพระวจนะของพระเจ้าในข้อนี้ที่บอกว่าดังเช่นที่มนุษย์จะต้องตายเพียงครั้งเดียวนั้นสำหรับมนุษย์ตายครั้งเดียวนะ สำหรับฝ่ายร่างกายจะตายครั้งเดียวและตายครั้งที่สองก็คือฝ่ายจิตวิญญาณถ้าเราไม่ได้รับเอาความช่วยเหลือการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เราก็จะถูกพิพากษาแล้วก็ตายครั้งที่สองคือตายฝ่ายวิญญาณก็ถูกแยกจากพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ในบึงไฟนรก ดังนั้นเราทั้งหลายที่เชื่อการปรากฏครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เพื่อจะไถ่บาปอีกแล้วแต่สำหรับผู้ที่รอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อที่จะรับความรอดอย่างสมบูรณ์จากพระองค์ ปัจจุบันเรายังไม่ได้รับความรอดที่สมบูรณ์นะคะความรอดที่สมบูรณ์จะมาถึงก็ต่อเมื่อวันที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จกลับมาครั้งที่สองดังในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อสิบเก้า ยี่สิบสามและยี่สิบห้าได้กล่าวไว้เพื่อจะหนุนใจเราทั้งหลายขณะที่รอคอยพระองค์อยู่ ด้วยสรรพสิ่งที่ทรงสร้างแล้วมีความเพียรคอยท่าปรารถนาให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏ ข้อยี่สิบสาม และไม่ใช่เท่านั้นแต่เราทั้งหลายเองด้วยผู้ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรก ตัวเราเองก็ยังคร่ำครวญคอยการที่พระเจ้าทรงให้เป็นบุตร คือที่จะส่งให้กายของเราทั้งหลายรอดตายข้อยี่สิบห้าแต่ถ้าเราทั้งหลายคอยหวังใจในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็นเราจึงมีความเพียรคอยสิ่งนั้นอาเมนเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ยังเพียรรอคอยพระองค์อยู่ไหมคะ ดังนั้น พระเยซูจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองอย่างแน่นอนสำหรับเราทั้งหลายที่เพียรรอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อ ไม่ใช่ด้วยใจที่เฉื่อยชาแล้ว ต่อมาในในบทที่สิบได้กล่าวถึงประโยชน์ของธรรมบัญญัตินะข้อหนึ่งถึงข้อสี่อันที่จริงธรรมบัญญัติไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ไร้ค่าหรือไม่มีประโยชน์แต่เป็นประโยชน์ในช่วงเวลานั้น เมื่อพระเยซูมาแล้วก็ ธรรมบัญญัติเกี่ยวกับพระพลาเกี่ยวกับการถวายเครื่องบูชาเกี่ยวกับระบบปุโรหิตต่างๆ จึงผ่านพ้นไปเพราะพระเยซูมาแล้วของจริงมาแล้วบทที่สิบข้อหนึ่งถึงข้อสี่จึงได้กล่าวถึงประโยชน์ธรรมบัญญัติเป็นเงาเป็นเงาที่จะ ให้เราได้เห็นถึงพระเยซูคริสต์ นั้นการถวายเครื่องบูชาไม่ได้ทำให้ไร้ข้อตำหนิจริง แต่ว่าธรรมบัญญัติทำให้สำนึกหรือรู้สึกว่าเรามีบาปเตือนให้สำนึกบาป ให้รู้ว่ามีบาปและสำนึกบาป ฉะนั้นทุกครั้งเมื่อเขาทำบาปเขาจะต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อไถ่บาป นะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ของธรรมบัญญัติเกี่ยวกับการถวายเครื่องบูชา ต่อมาผลของการเลิกถวายเครื่องบูชาแบบสมัยธรรมบัญญัติข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบ เครื่องบูชาในสมัยธรรมบัญญัติเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าจัดเตรียมใช่พระเจ้าเป็นผู้สั่งให้ชนชาติอิสราเอลเป็นผู้ที่ทำเป็นผู้ที่ถวายเครื่องบูชาถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าและพระองค์ก็ได้ทรงกำหนดไว้ว่าสัตว์เช่นไรที่เขาควรจะถวายกับพระเจ้าถึงกระนั้นก็จริงพระเจ้าก็ไม่ทรงประสงค์และไม่ปรารถนาหรือต้องการเครื่องบูชาไถ่บาปแบบสัตวบูชา เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานเพื่อจะให้เขาสำนึกบาปที่จะกลับใจนะคะเตือนให้เขารู้ว่าเขามีบาปและเขาทำบาป ฉะนั้นการถวายเครื่องบูชาในสมัยธรรมบัญญัตินั้น พระเจ้าจึงทรงยกเลิกเพื่อจะตั้งระบบใหม่ฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์มาแล้วระบบใหม่มาแล้วระบบเก่าก็ถูกยกเลิกไปคือหมดสมัยไปแล้วไม่ควรติดอยู่กับของเก่าของเดิม มนุษย์เราเนี่ยง่ายมากที่จะติดอยู่กับสิ่งเดิมๆทำอะไรแบบเดิมๆนะคะฉะนั้นพระเจ้าของพระเจ้าตอนหนึ่งจึงเตือนว่าอย่าจดจำสิ่งเก่าก่อนนะอย่าจดจำสิ่งในอดีตสิ่งเดิมๆลืมได้แล้วแล้วมองไปข้างหน้าว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่หลายครั้งเราก็ติดอยู่กับของเดิมๆชีวิตจึงไม่ไปไหน ติดอยู่กับระบบติดอยู่กับระเบียบติดอยู่กับพิธีกรรมพิธีการติดอยู่กับมนุษย์บ้าง แนวโน้มของคนเราโดยเฉพาะในสังคมไทยโอกาสที่จะติดอยู่กับมนุษย์นั้นง่ายมาก ช่วงนี้ก็มีข่าวนะคะ หลายคนที่ทำตัวเป็นผู้วิเศษทำตนเป็นที่จะเป็นเหมือนศาสดาใหม่ทำตนที่จะตั้งศาสนาใหม่ขึ้นมานะคะก็มีคนติดตามมีคนศรัทธา มีคนที่จะยอมเอาสิ่งของเงินทองไปถวายนะคะ คนเหล่านี้เราโอกาสที่เราจะติดกับคนเหล่านี้ได้ง่ายมากเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่ทางด้านศาสนาสอนแล้วก็ทำพิธีกรรมต่างๆก็เหมือนสมัยธรรมบัญญัตินั่นแหละก็คือพวกปุโรหิตมหาปุโรหิตเขาก็มีหน้าที่ เป็นผู้สอนเป็นผู้เป็นตัวแทนของมนุษย์ทำพิธีกรรมต่างๆแด่กับพระเจ้านะคะเขาก็เป็นเหมือนนักบวช คนหนึ่งแต่ว่า ปุโรหิตและมหาปุโรหิตเขาก็แต่งงานได้นะคะแต่ก็มีข้อกำหนดมีระเบียบสำหรับคนเหล่านี้ในการที่เขาจะเป็นปุโรหิตหรือมหาปุโรหิต ฉะนั้นคนเราส่วนมากแทนที่จะติดอยู่กับ พระเจ้า เรามักจะติดอยู่กับ คนที่สอนคนที่ทำพิธีกรรมคนที่ทำหน้าที่แทนพระเจ้า ศาสนาจึง ทำให้มนุษย์มักจะยึดติด คำสอนแล้วก็ผู้ที่สอนและผู้ที่ทำพิธีกรรม สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้หมายความว่าผิดนะคะถ้าเราจะยึดแต่เราไม่ควรยึดเป็นพระเจ้าเป็นตัวแทนเป็นพระเจ้าไปเลยนะคะหลายครั้งเรามักจะพลั้งเผลอที่จะยึดติดอยู่กับมนุษย์จนให้ความสำคัญมากกว่าพระเจ้า ฉะนั้นในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้พระองค์ไม่ประสงค์ ให้เขาที่จะกลับไป ถวายเครื่องบูชาแบบเดิมๆเรื่อยไปของใหม่มาแล้วพระเยซูมาแล้วพระองค์ทำเสร็จแล้วทำไมต้องไปพยายามใช่พระเยซูคริสต์มาในชีวิตของเขาต้อนรับเอาความช่วยเหลือของพระองค์เขาไม่ต้องพยายามถวายเครื่องบูชาอีกต่อไป พระองค์ทำสำเร็จแล้ว และเขาก็สามารถที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าได้โดยตรงทุกเวลาไม่ต้องไปหามหาปุโรหิตที่จะถามพระเจ้า ที่จะอาศัยให้มหาปุโรหิตที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าแทนเขา พระเยซูเป็นผู้ที่เชื่อมระหว่างเรากับพระเจ้าได้สำเร็จแล้ว ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ ทุกเวลาระบบการถวายเครื่องสัตวบูชาจึงถูกยกเลิกไป เพราะ พระเยซูคริสต์มาเป็นเครื่องถวายบูชา ที่สำเร็จครบถ้วน เราจะเห็นว่าในข้อที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงข้อที่ สิบแปด ได้พูดถึงผลของการถวายเครื่องบูชาแบบพระเยซูคริสต์นะคะการถวายเครื่องบูชาแบบพระเยซูคริสต์ การถวายแบบเก่าล้างบาปไม่ได้นะคือปกปิดเฉยๆนะล้างบาปไม่ได้จริง แต่สำหรับพระเยซูคริสต์พระองค์ถวายครั้งเดียวสามารถลบล้างบาปได้ตลอดไปไม่ว่าบาปเราจะใหญ่ขนาดไหนเมื่อเรามารู้จักกับพระเยซูคริสต์ในอดีตเราจะอาจจะทำบาปทำชั่วมากขนาดไหน พระโลหิตของพระเยซูคริสต์สามารถล้างบาปเราได้ทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อเรามาหาพระองค์รับเอาความช่วยเหลือจากพระองค์ และแม้เราดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ในแต่ละวัน ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ผิดพลาดหรือพลาดพลั้ง เรามีโอกาสผิดพลาดและพลาดพลั้งตลอดเวลา ถึงกระนั้นก็ตามพระเมตตาของพระองค์ก็ยังเปิดโอกาสให้เรา ที่จะหลุดพ้นจากบาปนั้นได้ด้วยการ สารภาพบาปของเรากับพระองค์ และพระองค์ก็จะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น นี่คือคำสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย เมื่อเราหลุดจากการนับถือศาสนาหลุดจากพิธีกรรม ก็นั้นไม่ได้หมายว่าไม่มีพิธีกรรม แต่เราจะไม่เน้นพิธีกรรม ฉะนั้นหลายคนเมื่อเขาเข้ามานมัสการกับคริสเตียนก็จะมีความรู้สึก โดยเฉพาะพี่น้องที่นับถือศาสนาอื่นที่เน้นพิธีกรรม จะมีความรู้สึกบอกว่า ไม่เห็นดูศักดิ์สิทธิ์เลยนะไม่มีพิธีกรรมอะไรที่ดูน่าศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ชื่นชมยินดีร้องเพลง แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็ฟังคำสอนมันไม่มีอะไรพูดภาษาพื้นบ้านไม่มีอะไรดูขลังเลย แน่นอนศาสนาจะเน้น ศาสนาพิธีพิธีกรรมพยายามทำอะไรให้มันดูศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ต้องพยายามทำอะไรให้ดูศักดิ์สิทธิ์เพราะพระเจ้าที่ทรงอยู่ในเรานั้นศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธานุภาพทรงฤทธิ์อันมหันต์ที่อยู่กับเราอยู่แล้วและพระองค์จะทรงกระทำการศักดิ์สิทธิ์ผ่านชีวิตเราเราไม่ต้องไปพยายามทำอะไรให้ดูศักดิ์สิทธิ์พระองค์จะทรงกระทำการศักดิ์สิทธิ์นั้นผ่านชีวิตของเราเมื่อชีวิตของเราได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และสะอาดแล้วเราทั้งหลายทุกคนสามารถเป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ในพระเจ้าเพราะพระเจ้าผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเรา เอเมน เราจึงไม่ยึดติดสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราจึงไม่ยึดติดกับมนุษย์ นั่นก็ไม่ได้หมายว่าเราไม่ได้ให้ความเคารพมนุษย์ เราให้ความเคารพเขาในสถานะที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้ แต่แนวโน้มของ คนเราโดยเฉพาะคนไทยจะยึดติดกับมนุษย์ ให้ความสำคัญกับมนุษย์โดยเฉพาะผู้นำทางด้านศาสนา หลายครั้งเราให้ความสำคัญเทียบพระเจ้าให้มีอิทธิพลในจิตใจของเรา แม้แต่ในเรื่องการตัดสินใจหลายเรื่องเราให้ผู้นำหรือให้คนของพระเจ้ามีอิทธิพลในจิตใจของเรา เราแทนที่เราจะให้พระเจ้ามีอิทธิพลในการตัดสินใจของเรา ในการที่เราจะก้าวเดินกับพระองค์หลายครั้งเราเดินตามมนุษย์เราไม่ได้เดินตามพระเจ้าอย่างแท้จริงในเมื่อมนุษย์มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามนุษย์ก็มีอิทธิพลทำให้เรารักพระเจ้ามากขึ้นหรือที่จะละทิ้งพระเจ้าหลายคนสะดุดมนุษย์และก็ล้มลงและก็ละทิ้งความเชื่อในที่สุดนั่นก็คือเขาให้ความสำคัญกับมนุษย์มากกว่าพระเจ้า เราควรเดินกับพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่ยึดติดกับบุคคลไม่ยึดติดอยู่กับพิธีกรรมไม่ยึดติดอยู่กับศาสนาพิธีต่างๆให้พระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราเพราะพระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราออกจากการนับถือศาสนาแล้วเราไม่ได้นับถือศาสนา เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์ ที่จะมาช่วยเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ให้หลุดพ้นจากการจำจองของบาปของมารซาตานของการแช่งสาปทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งมวลแล้ว ศาสนาเป็นเพียงมนุษย์ที่แสวงหาพระเจ้า ศาสนาเป็นมนุษย์ที่พยายามจะเป็นพระเจ้า เป็นได้ไหมคะมนุษย์พยายามจะเป็นพระเจ้าเป็นได้ไหมเป็นไม่ได้ มนุษย์ก็คือมนุษย์คนบาปนั่นเอง เราจะได้ยินข่าวมากมายที่มีนักบวช หรือแม้แต่คนของพระเจ้าที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ที่ตกลงไปในความบาป แพ้การทดลอง นั้นทำให้รู้ว่ามนุษย์ไม่สมบูรณ์เรายึดเขาไม่ได้พระเยซูเท่านั้นเป็นผู้สมบูรณ์แบบที่เราจะยึดและเป็นเป้าหมายหลักในชีวิตของเราในการเดินกับพระองค์เพ่งมองที่พระองค์ไม่ได้มองที่มนุษย์ อาเมนไหมคะ เราจ้องมองที่พระเยซูให้พระองค์ทรงเป็นเป้าหมายที่เราจะติดตามพระองค์ไม่ใช่มนุษย์ ไม่เช่นนั้นเราจะไปไม่ถึงไหน เราจะวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารเหมือนกับชนชาติอิสราเอลสุดท้ายก็ตายในถิ่นทุรกันดารไม่ได้เห็นสิ่งดีอันใดในชีวิตที่เดินกับพระเจ้าเลยเพราะเราไม่ได้เดินกับพระเจ้าแต่เราเดินกับมนุษย์เรายึดติดอยู่กับมนุษย์ ฉะนั้นเรานับถือศาสนาขอให้เราที่จะทิ้งระบบเก่าของเรา ระบบเก่าของเราอาจจะไม่เหมือนผู้เชื่อคนยิวที่เป็นระบบธรรมบัญญัติระบบเก่าของเราอาจจะเป็นความเชื่อดั้งเดิมของเรานั่นคืออะไรโอกาสที่เราจะกลับไปความเชื่อเดิมง่ายมากคือศาสนาเดิมของเราชีวิตเดิมของเราวิถีเดิมของเรา ขอพระเจ้าช่วยขอพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยเราให้หลุดพ้น จากระบบเดิมในชีวิตของเราก้าวสู่ระบบใหม่ นะหลุดพ้นจากชีวิตเดิมชีวิตเก่าของเราก้าวสู่ชีวิตใหม่เอเมนเพราะระบบเก่าสิ่งเก่าๆเหล่านั้นก็จะล่วงไป และสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา ถ้าเรายอมที่จะละทิ้งสิ่งเก่าๆในชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงกระทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรานะคะดิฉันจะอ่านในพระคำของพระเจ้าในตอนสุดท้ายด้วยกัน ในสองโครินธ์นะที่ได้กล่าวไว้ บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น สิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ผ่านทางพระเยซูคริสต์คือพระพรนานับประการ พระพรทั้งสิ้น แต่ถ้าเราไม่ยอมละทิ้งวิถีเก่าชีวิตเก่าของเราชีวิตเดิมๆของเราที่เราดำเนินมานั้นและเราไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ก้าวเดินเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่พระเจ้าทรงสอนไว้และที่จะดำเนินตามพระองค์เราก็จะไม่ได้พบกับพระพรนานับประการหรือสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าจงทรงจัดเตรียมไว้ในชีวิตของเราแล้วยังติดอยู่กับของเก่าชีวิตเก่า นะศาสนาเก่าความเชื่อเก่าเรายังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงการแก้ไข เรายังไม่ได้ลิ้มรสชีวิตใหม่หรือก้าวสู่ชีวิตใหม่ ขอให้เราที่จะก้าวสู่ชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆผ่านทางพระเยซูคริสต์เมื่อเราตัดสินใจต้อนรับพระองค์ ขอให้ต้อนรับพระองค์ไว้ในจิตใจของเราและก็ตัดสินใจที่จะเดินตามวิถีของพระองค์อย่างแท้จริงนั่นคือตามพระวจนะตามคำสอนของพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ และเราจะเห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราตลอดวันเวลาที่เราเชื่อในพระองค์หรือตลอดชีวิตที่เราดำเนินในโลกนี้จะมีสิ่งใหม่ๆพระพรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับเราอยู่เสมอเพราะเราไม่ได้นับถือศาสนาแต่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และอยู่กับเราทั้งหลายนำเราทั้งหลายและยังกระทำกิจในชีวิตของเราทั้งหลายอยู่จนถึงวันนี้อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังที่เราจะก้าวต่อไป ไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ